ดอกกุหลาบของเฮานะคะ สีนี่นะคะ จะเป็นกุหลาบเลื่อยเหมือนกันนะคะ แต่ดอกใหญ่มากทุกคน นี่ดอกใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เพราะเขาบานมากๆ สีมันจะออกเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีชมพูอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ ดกบ่ ดกนะคะ ดกเติบอยู่ ต้นนี้เป็นตาขยายพันธุ์นี่ หอมนะคะ กลิ่นหอมมากเลย นี่หอม ไปตากเลยเฮ็ดชาเนาะ หอมหอม หอมมาก เอามากินอยู่สวนเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่หมูจะกินกับวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วอันนี้มันอยากคัด
Clotted.
Clotted เด้อทุกคน มีโปรตีนนำว่ะ เดี๋ยวข่อยเบิ่งโปรตีนก่อนนะ โปรตีนเท่าไหร่ อันนี้โปรตีน 1.7 กรัมนะคะ โปรตีนหน่อยเถอะวะ เขาก็จะใส่แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ว้าว เดี๋ยวเอาดับเบิลครีมนี่ เนี่ย เนื้อครีมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมากินกับสตรอเบอรี่เขาแบบนี้นะคะ เอาจริงๆนะ แค่สตรอเบอรี่ก็ยังหวานอร่อยละ รสชาติมันเหมือนไอติม มันเป็นครีมนุ่มๆเหมือนไอติม มาแล้ว ตุ้ยเข้าไปแบบนี้นะ ตุ้ยใส่ครีมแบบนี้เลย อร่อยมาก
มาต่อกันค่ะทุกคน คลิปนี้จะยาวหน่อยเนาะค่ะ ก็หลังจากที่กินสตรอเบอรี่ที่เฮาไปเก็บมาจากฟาร์มที่เฮาไปซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ ออมสินนะคะก็มาเจาะรูนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้นะคะ ออมสินจะมาปลูกโหระพาค่ะ เจาะรูพลาสติกแบบนี้เนาะค่ะ มีพี่ FC เพิ่นถามว่าออมสินคือบ่เอาสตรอเบอรี่อยู่ในสวนของเจ้าของ มันบ่ทันได้ มันเพิ่งเริ่มแดงค่ะ มันบ่ทันได้สุกดีเนาะจ้ะ บัดทีนี้นะคะก็ติดใจไอ้สตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> บวยถ้าสิได้เว้าเนาะจ้ะ ก็สิไปเก็บจักเทื่อสองเทื่อเนี่ยก็สิเซาค่ะ เพราะว่าก็รอให้สตรอเบอรี่ของเจ้าของแดงคักๆนะคะ ค่อยจะมาเก็บของเจ้าของค่ะ เพราะของเจ้าของเก็บนะคะ มันก็มีหลายเด้ทุกคน เก็บได้ตะกร้าใหญ่ๆก็มีเด้ เพราะว่าของเฮามันก็มีหลาย ปีนี้ก็ทรงสิกวนนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่ค่ะ ข่อยเจาะรูไปแป๊บหนึ่งแล้วฝนมันก็สิเริ่มมาแล้วพุ้นน่ะ เห็นบ่ พู้น ฟ้าครึ้มมาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าออมสินนะคะก็สิเจาะรูให้มันแล้วนะคะ หม่องปลูกโหระพานะคะ แล้วให้ตาหมูนะคะย้ายนะคะ ย้ายไอ้ไฟเนาะจ้ะ มาไว้หม่องนี้นะ เพราะว่าหม่องนี้ออมสินก็สิเจาะพลาสติกเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะปลูกกะเพราทั้งสองแถวนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้กับแถวนั้นเนาะ นี่ล่ะ ภารกิจของออมสินมื้อนี้เนาะค่ะ ตาหมูนางก็ก่อไฟกันละค่ะ ออมสินก็เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะไปเจาะรูฝั่งนี้เนาะ เพราะฝั่งทางนั้นเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว การเจาะรูพลาสติกนะคะ มันก็สิเฮ็ดแบบเร่งรีบบ่ได้เด้ทุกคน จะค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้ไปตั้งไฟครั้งหนึ่งจั่งซี้ ออมสินก็เจาะได้แค่สี่รูเองนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าความร้อนมันได้แค่นี้เนาะจ้ะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ช่วงที่ออมสินรอนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะทุกคน ช่วงที่ออมสินไปตั้งไฟแม่นบ่ ออมสินนะคะก็สิไปเอาไอ้หญ้านะคะ ออกจากสวนสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะบ่ต้องเสียเวลายืนรอให้ไฟมันร้อนจั่งซี้นะ นี่ค่ะ ออมสินก็ไปดึงหญ้าออกนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็สิได้สองงานในเวลาเดียวกันเนาะจ้ะ ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ เพราะว่ามื้อนี้จั่งใดก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วเนาะจ้ะ ไม่งั้นนะคะ มื้ออื่นน่ะฝนตกมานะคะ มันก็สิเฮ็ดลำบากอีหลีเด้ทุกๆคน ถามว่าตาหมูนางไปใดแม่นบ่ ช่วงที่ออมสินเจาะรูพลาสติกนะคะ นางก็ไปพุ้นละตัดหญ้านะทุกคน แล้วก็ไปรดน้ำผักให้กับไอ้แมงลักนะคะ แล้วก็กะเพราอยู่ฝั่งทางล็อก 6 เนาะค่ะ แต่ว่าออมสินก็บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่ากำลังถ่ายคลิปของเจ้าของอยู่นะ ช่วงที่เจ้าของถอนหญ้าออกจากป่าสตรอเบอรี่นะคะ กินสตรอเบอรี่ไปนำก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ มันเริ่มแดงแล้วนะคะ แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกเต็มที่นะคะ ก็กินไปนำ ถอนหญ้าไปนำของเฮานะคะ มันก็บ่มีสารเคมีหยังดอกค่ะ คือเกิดตามสภาพที่เป็นอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ล่ะ เจาะรูเสร็จ เอาไปตั้งไฟก็ค่อยมาค่ะ มาดึงหญ้าออกไปแบบนี้เนาะค่ะ ออมสินก็แอบไปถ่ายนะคะ ตาหมูในช่วงที่นางมาหดโหระพาฝั่งทางนี้เนาะจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายแหน่เนาะ นี่ล่ะกิจวัตรประจำวันในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ออมสินกับตาหมูได้อยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและยังคงติดตามกันอยู่นะคะ พ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย